นิทานเรื่องแมวขี้อวดกับบทเรียนสำคัญ กลางหมู่บ้านเล็กๆ มีแมวตัวหนึ่งชื่อเจ้าขาวที่อาศัยอยู่ เจ้าขาวเป็นแมวที่สวยสง่า ขนของมันเป็นสีขาวสะอาดเงางาม ใครๆในหมู่บ้านก็ต่างชื่นชมมัน แต่เพราะได้รับคำชมมากมาย เจ้าขาวจึงกลายเป็นแมวที่ขี้อวด มันชอบเดินอวดขนของมันให้สัตว์ตัวอื่นๆดู ดูข้าสิ ข้าสะอาดที่สุดในหมู่บ้าน ไม่มีใครสวยเท่าข้าแล้ว มันพูดอย่างภาคภูมิใจ วันหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำเจิ่งนองเต็มถนน เจ้าขาวกระโดดหลบไปมา เพราะกลัวเปื้อน ขณะที่มันกำลังหาทางกลับบ้าน มันเห็นแมวตัวหนึ่งชื่อเจ้าดำ กำลังช่วยลูกแมวตัวเล็กๆ ที่ติดอยู่ในแอ่งน้ำ อี เจ้าจะไปช่วยมันทำไม เดี๋ยวขนเจ้าก็เปียกหมดหรอก เจ้าขาวร้องบอก ขนจะเปียกไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ช่วย เจ้าตัวเล็กอาจเป็นอันตรายได้ เจ้าดำตอบ พลางใช้ปากคาบลูกแมวขึ้นมาจากน้ำ เมื่อฝนหยุดตก ชาวบ้านพากันชื่นชมเจ้าดำที่ช่วยลูกแมวเอาไว้ เจ้าดำใจดีจัง มันเป็นแมวที่กล้าหาญและมีน้ำใจ เจ้าขาวได้ยินเช่นนั้น มันเริ่มรู้สึกอาย เพราะที่ผ่านมามันเอาแต่สนใจความสวยงามของตัวเอง แต่ไม่เคยช่วยเหลือใครเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าขาวพยายามเปลี่ยนตัวเอง จากแมวขี้อวด กลายเป็นแมวที่มีน้ำใจ และมันก็ได้เรียนรู้ว่า ความงามที่แท้จริงนั้น มาจากการกระทำ ไม่ใช่แค่รูปร่างภายนอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีงามไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่อยู่ที่หัวใจและการกระทำของเรา